สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel นะคะ วันนี้นะคะ มี Pick a Deck นะคะ ในส่วนของตรงนี้น้องชมพู่ น้องสีเขียว น้องดำ Universe นะคะ ในส่วนของตรงนี้หมอแจนกราบขอบคุณนะคะ เพื่อนๆนะคะ ที่บังเอิญผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะ หมอแจนเชื่อว่าไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้นะคะ เพราะว่าหมอแจนเป็นผู้รับสารจากจักรวาลนะคะ แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ ก็คือ message นะคะ The Message นะคะ of Universe นะคะ หมอแจนเป็นผู้สั่งส่งสารไปให้พวกท่านนะคะ แปลสารนะคะ จากไพ่ยิปซี บางคนมีคำตอบนะคะ มีคำถามอยากต้องการคำตอบนะให้หมอแจนนะคะ ไขเปิดดวงชะตานะคะ ถ้าเกิดสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็คือ45 นาทีนะคะ 599 บาทนะคะ จะเคลียร์ปัญหาคาใจนะคะ จะได้รับคำแนะนำนะคะ ความเป็นตัวเรานะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะไพ่จะแนะนำให้ แล้วก็ทำอย่างไรให้เข้ากับตัวเขานะคะ ความรักครั้งนี้จะพัฒนาไปได้ไหม มันจะมีบอก มันจะเป็นการแนะนำ guideline นะคะ ในส่วนของตรงนี้อาจจะปลดล็อกชีวิตได้เลยในส่วนของตรงนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคำถามเนี่ยก็คือโอนเงินเสร็จแล้วเนี่ยก็คือพิมพ์คำตอบพิมพ์คำถามไว้แล้วหมอแจนว่างจะมาตอบให้ แต่ในส่วนเป็นคำถามนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็คือบางครั้งอ่ะมันจะตอบได้ไม่เยอะเพราะว่าหมอแจนเปิดไพ่จำนวนจำกัดไงคะแต่ถ้าเกิดว่าคุย 45 นาทีเนี่ยเราจะเปิดไพ่ไม่อั้นเลยไงคะในระหว่างที่เราคุยกันเนาะมันจะได้คำตอบที่ชัดเจนมากกว่านะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ต้องการดูดวงฟรีก็คือดูในช่อง playlist นะคะ ที่หมอแจนทำไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะคะ เพื่อนๆที่รักทุกท่านนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะ ตั้งแต่ คนรักเก่าความรักตามธาตุต่างๆนะคะ <coughs> ความรักตามธาตุต่างๆ Pick a deck Pick a card ความรักเดือนกรกฎาคมนะคะ ตามธาตุเนาะแล้วก็มีเรื่องการงานด้วย แล้วก็ที่สำคัญที่หมอแจนตั้งใจทำมากเลยนะ มีอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ มีอะไรกำลังจะเข้ามาในเดือนสิงหาคมนะคะ ในส่วนของตอนนั้นไป Pick a deck นะ คุณสามารถไปเลือก deck ได้ ตัวนั้นมันเป็นการดูดวงแล้วเป็นการขยายไพ่ที่ชัดเจนมากนะ ค่อนข้างแบบครอบคลุมนะ เป็นเหมือนแบบเราดูดวงส่วนตัวนะใน deck นั้นๆนะคุณลองดูนะ ลองพิจารณาดู แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้วันนี้เราจะดูดวงเป็นพลังงานเพียงภาพรวมนะ คือแบบรวมทั่วไปในสากลโลกหลายล้านคนที่เข้ามาชมนะคะ ในส่วนของตรงนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากเลยนะ ทีนี้เอาละค่ะเรามาดูกันว่า <coughs> Pick a deck ในหัวข้อนะ ต้องขอประทานอภัยนะคะหมอแจนคอแห้ง เขาจะทำอะไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้นะ เหมือนว่าการกระทำของเขาอาจจะเป็นไปในรูปแบบใด การกระทำเช่น ส่งข้อความมาไหม action ไหมมาหาไหมอยากมาหา หรือว่าได้เฝ้าแต่คิดถึง หรือว่าเครียดกลุ้มวิตกกังวลในเรื่องของตัวเราอยู่ หรือว่าเครียดเก็บกดเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรของเขาอยู่นะ โอเคนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะ เอาละค่ะ เรามาทำสมาธิเลือกไพ่นะคะ เอาละค่ะเมื่อทั้งจิตเป็นสมาธิแล้วนะเลือกได้มากกว่า1กองค่ะในส่วนของตรงนี้เนาะน้องดำยูนิเวิร์สขอเก็บก่อนนะ ก็น้องสีเขียวนะคะในส่วนของตรงนี้นะ เอาละค่ะนะคะเขาจะทำอะไรต่อไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะในส่วนของตรงนี้นะคะเขาจะทำ อะไรนะคะเหมือนว่าเขาจะ action อะไรต่อไปนะแบบนี้นะการกระทำของเขาอะนะคะในส่วนของตรงนี้นะ เอาละค่ะเรามาดูกันเลยกองน้องสีชมพูนะ ขอพลังงานจากจักรวาลนะคะในส่วนของตรงนี้นะขออนุญาตเปิดไพ่กองสีชมพูนะคะขอให้แม่นยำนะคะในส่วนของตรงนี้ขอให้แม่นยำดุจดังตาเห็นนะคะ ว่าเป็นอย่างไรเขาจะ action อะไรนะ อันนี้เป็นการดูดวงเพียงภาพรวมนะคะหมอแจนก็เลยอยากมาทำให้เพราะว่าบางท่านน่ะที่หมอแจนเปิดข้อความไปแล้วไพ่เขาเปิดได้น้อยนะคะในส่วนของตรงนี้นะแต่ถ้าเกิดดูดวงแบบ45นาทีเนี่ยก็คือการที่45นาทีที่ดูดวงเนี่ยคือแบบหมอดูหลายสำรับมากเลยนะหมอไม่ได้ดูให้สำรับเดียวนะในส่วนของตรงนี้นะคะแต่ถ้าเป็นคำถามเนี่ยหมอเปิดคำถามหนึ่งก็คือไพ่5ใบ5ใบ5ใบนะคะเป็นคำตอบนะแต่ถ้าไพ่ไม่ได้ออกว่าคุณรักไหมหรือเนื้อคู่อะไรไหมหมอก็ไม่ได้เปิดเพิ่มให้นะคะในส่วนของตรงนี้นะ ตามนี้นะเข้าใจตรงกันนะจ๊ะเพื่อนๆที่รักทุกคนนะ แล้วก็คนไหนนะคะที่ยังไม่ได้กด Subscribe ไว้ที่บังเอิญผ่านเข้ามานะคะก็คือเป็นกำลังใจให้หมอแจนนะกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะเวลาที่มีข้อความข่าวสารจากจักรวาลมาถึงท่านนะจะได้รับชมก่อนใครนะคะในส่วนของตรงนี้เนาะ <coughs> ขอประทานอภัยค่ะ อันนี้ Queen of Cup นะอันนี้หมอแจนจะเปิดไพ่แค่9ใบนะในส่วนของตรงนี้นะแล้วก็จะ clarify นะ Knight of Wands <coughs> Six of Wands แล้วก็ Four of Swords มันเหมือนเขาคิดถึงคุณนะ คิดถึงคุณนะอยู่ในหัวนะวนไปเวียนมานะแล้วก็คือKing of Pentacles เหมือนเขาเป็นพลังงานชาวธาตุน้ำอ่ะก็คืออยากมามอบความรักความสัมพันธ์ให้นะในส่วนของตรงนี้มีไพ่2ถ้วยนะเป็นไพ่คู่รักอ่ะเป็นไพ่แบบ เป็นไพ่คู่รักเป็นไพ่เนื้อคู่อ่ะเป็นไพ่ที่เคมีเข้ากันตรงกันนะคะในส่วนของตรงนี้อันนี้เป็นเพียงพลังงานภาพรวมนะอย่าคิดว่าเป็นดวงของผู้หนึ่งผู้ใดนะอาจจะตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะอันนี้มีไพ่ คู่รักเนื้อคู่นะแต่ถ้าเกิดสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวก็คือ ทักไลน์มาหาหมอแจนได้นะจองคิวไว้ก่อนได้ถ้าเกิดคนไหนที่จะ กำหนดวันเวลาอะไรอย่างเงี้ยคือโอนเงินมาจองล่วงหน้านะเพราะว่า ถ้าหมอล็อกคิวให้ใครไม่ได้ถ้าล็อกคิวได้กำหนดเวลาอะไรเงี้ยคือต้องโอนเงินนะคะในส่วนของตรงนี้นะที่รักทั้งหลายนะคะเข้าใจตรงกันนะคะจ๊ะเราก็จะได้ไม่ยื้อกันไงไม่ยื้อแบบ ไม่ยื้อในความสัมพันธ์เอ้ยไม่ใช่ค่ะไม่ยื้อในแบบยื้อหมอยื้อเวลาหมอว่าหมอต้องรอฉันนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้โอนตังคือหมอไม่รอนะจ๊ะเพราะหมอเป็นคนแบบไปต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะอะไรแบบนี้ Seven of Pentacles นะคะ เอาละค่ะ The Tower นะ ในส่วนของตรงนี้ Queen of Cup นะ ตัวเขานะเหมือนแบบเหมือนเขาต้องการที่จะมามอบความรักความสัมพันธ์ให้ แต่ถ้าตัวเขาเป็นผู้หญิงนะ คือเขาก็อย่าแบบอยากกล้าแสดงออกนะ แต่ถ้าเกิดเด็กนี้ที่คุณคนที่เลือกนะ เป็นผู้หญิงนะ แล้วผู้ชายคนนั้นนะเป็นผู้หญิงอ่ะนิสัยเป็นผู้หญิง คือเขาแบบจะอายขี้อายแล้วก็ไม่ยอมเปิด คือแบบเหมือนรอมอบความรักให้อ่ะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วมีความรู้สึกเหมือนแบบอ่อนไหวอ่อนโยนไปผู้หญิงอ่ะ Queen of Cup มาใบแรก คือเขาก็ไม่พูดนะ คือเขาก็ยืนรอยืนรออยู่อย่างนั้นนะไม่ได้ยื่นแบบเดินมาหานะ เพราะเป็นการยืนเห็นไหมคะ ยืนนิ่งอยู่กับที่ แล้วก็ยังมียืนอีกคือ Knight of Wands ก็คือยืนยืนนะ ยืน protect ตัวเองยังไม่เปิดใจหาคนใหม่นะ คือแบบยืนรอยืนรอคุณเหมือนกันนะ เออจะรอกันทำไมไม่เข้าใจ คุณก็รอเขาก็รอแล้วคุณจะเจอกันตอนไหนคะลูกๆทั้งหลาย โอเค ตัวนี้คือมันเหมือนแบบว่าเรายังยึดติดนะกับความรักความหลังครั้งเก่า ถึงแม้มีใครมายื่นถ้วยให้เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยมามอบความรักความสัมพันธ์ให้เขาก็ไม่ได้เปิดใจนะ เขาก็ยังคิดถึงยึดติดแล้วก็รอคนเก่านะ Six of Wands เนี่ยอาจจะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินนะโฟกัสเรื่องงานของเขาให้งานสำเร็จนะให้งานของเขาสำเร็จเขาก็ทำงานได้สำเร็จคือแบบอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรของเขาไปเนาะ Four of Swords ก็คือสี่ดาบนะสี่ดาบคือแบบอาจจะไม่สบายได้อาจจะป่วยนะ หรือว่าอาจจะหยุดนิ่งอยู่กับที่นอนอยู่กับบ้านไม่ไปไหนสี่ดาบเนี่ยมีเกณฑ์ที่ว่าอาจจะป่วยไม่สบายนะ หรือว่าเป็นหวัดเป็นอะไรอย่างเงี้ยได้นะ อาจจะเป็นแบบว่าแพ้อากาศอะไรอย่างเงี้ยได้ แล้วก็ Two of Pentacles ก็คือบางคนที่อยู่ไกลนะ คนที่อยู่แบบต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อยู่ไกลเนี่ยก็คือคิดวนไปเวียนมาอยากมาหานะ คิดในหัวเขาอะแบบคิดวนไปเวียนมาแบบคิดถึงอะเอาง่ายๆอะค่ะ ในส่วนของตรงนี้แล้วทำยังไงต่อมา action อะไร King of Pentacle นะคะ โอ้โห ถ้า King of Pentacle มานะ หมอแจนบอกเลยนะ เป็นแบบเป็นนายก้อนหินน่ะ คือแบบเป็นคนที่นิ่งที่เงียบ ตอนแรกมีพลังงานของชาวธาตุน้ำนะ อาจจะเป็นดาวศุกร์ดาวจันทร์ของเขา หรือว่าแล้วก็จะมีพลังงานของชาวธาตุดินนะ คือแบบเมษมังกรกันย์พฤษภนะ คือแบบเป็นคนที่ทำงานก่อนแล้วก็หาเงินก่อนแล้วก็ก่อนที่จะมีความรักนะ ที่จะจริงจังนะ แต่ถ้าเกิดว่าในคนนี้จริงจังนะกับใครนะก็คือจริงจังเลยนะ คือแบบโอเคเลยนะ ไม่ใช่ว่าแบบรักเล่นๆนะ ถ้าเกิดเขาจริงจังนะ และทีนี้ Two of Cup เนี่ย คือเหมือนว่าตอนคุณคบกันหรืออะไรเงี้ย มันยังมีความรู้สึกที่เขาว่าอยากมามอบความรักให้เห็นไหมคะ แล้วก็เนี่ยเป็น Two of Cup เนี่ย เหมือนคุณนะเป็นที่รักของเขาเป็นเนื้อคู่เขานะ คือยังไงเขาก็จะรออะต้องรอวันเวลาหรือรอเขาประสบความสำเร็จการงานก่อนนะ Seven of Pentacles เนี่ยเหมือนว่าเขาอะก็มองดูอยู่นะ Seven of Pentacles คือมันเหมือนความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นที่คุณตอนคบกันนะอาจจะยังไม่ได้พัฒนาหรือว่าแต่มันมีความรักอยู่ตรงนั้นมากอ่ะคุณกับเขาอาจจะแบบส่งใจสื่อถึงกันนะในส่วนความรู้สึกตรงนี้นะถึงแม้จะไม่ได้คุยไม่ได้อะไรอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่แบบเหมือนเข้มข้นนะแบบรู้สึกว่าเออรักนะแล้วก็รออยู่ตรงนี้จะบอกนะว่าต่างคนต่างรอแล้วก็ในส่วนของตรงนี้บางคนบางคู่นะ The Tower ใช่ไหมอาจจะเลิกอาจจะจบกันไปแล้วจะลดสถานะความสัมพันธ์กันไปแล้วแต่ก็คือใจจริงๆอะลึกๆอะเขาก็อยากแบบ action มานะแต่คือแบบเขาก็นิ่งอะเหมือนโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินของเขาก่อนอะและเขาก็คิดว่ามันเคยจบไปแล้วเลิกไปแล้วนะจะเป็นยังไงต่อไปนะโอเค เรามาถามพลังงานแม่มดแสนสวยนะขอขยายนะคะ ขอขยายไพ่นิดนึงค่ะ The Tower อะไรคะ โอเคเข้าใจแล้วค่ะ The Tower เป็น7ไม้เท้านะคะ Boomstick นะ Seven Boomstick นะก็คือ7ไม้เท้าซึ่งแม่มด2ตนเห็นไหมคะผูกเชือกเนี่ยซึ่งดอกเห็ดนะมันจะอยู่ห่างกันใช่ไหมคะทีนี้เขาสองคนนะพยายามแบบเหมือนจะดึงจะถักทอเนี่ยสายใยรักเนี่ยให้เห็ดอ่ะมันมาติดกันใช่ไหมก็เหมือนเขากับคุณอะ เอาง่ายๆเลยนะถ้าไพ่ตัวนี้เป็น Tarot Rider Waite นะ Tarot Rider Waite นะ7ไม้เท้านี่คือมันบล็อกไปแล้วอะขยายของ Tower ใช่ไหมก็คือขยาย Tower คือเขาบล็อกเลิกกัน แตกหักความสัมพันธ์กันทะเลาะกันอะไรจบกันไปใช่ไหมแล้วก็เนี่ย7ไม้เท้าจริงๆมันจะแปลว่าคุณบล็อกเขาไปแล้วเขาก็บล็อกคุณแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยมีการบล็อกกันไปนะแต่ในไพ่ใบนี้ก็บอกว่า แต่ใจจริงอ่ะก็คืออยากเชื่อมโยงหากันน่ะแต่ยังไม่ติดเห็นไหมคะตรงนี้มันยังห่างอยู่แล้วก็ยังถักอันนี้ไม่เสร็จนะมันเหมือนเราต้องรอต่อไปนะแต่ถ้าถามว่า คือแบบมันมีใจมันมีสายใยรักอ่ะมันมีแบบอยากมาหาอยากกลับมาคืนดีอ่ะนะคะแต่ทำไมไม่มาล่ะคะ เนี่ยคือก็คือสี่เหรียญนะคะตัวเนี้ยเป็นไพ่สี่เหรียญนะสี่เหรียญคือยังไงอ่ะมันเหมือนแบบว่าเขาคิดถึงตอนที่ทะเลาะกันที่โกรธกันอะไรเงี้ยแต่ไพ่สี่เหรียญจริงๆมันเป็นเหมือนไพ่ที่นั่งนิ่งๆ ยังกอดเก็บความสัมพันธ์เดิมๆไว้ยังไม่ยอมไปไหนหรือว่าเคยมีการหึงหวงกันในความสัมพันธ์ต้องให้เลิกกันไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะในส่วนของตรงนี้เนาะ เอาละค่ะ <coughs> ในส่วนของตรงนี้จะเป็นไพ่ เป็นไพ่พลังงานนะคะแม่มดเมดูซ่านะอุ้มเด็กใช่ไหมคะอุ้มลูกใช่ไหมคะมันจะเป็นเหมือนว่ามีพลังงานที่บางครั้งนะ กองเนี้ย บางทีผู้หญิงอาจจะอายุเยอะกว่าแล้วก็ผู้ชายอายุน้อยกว่าเด็กกว่าในความสัมพันธ์นะก็คือมันเหมือนว่าเขารู้สึกเหมือนว่าเวลาที่เขาอยู่กับคุณน่ะคือที่เป็น Tower เนี่ยคือเหมือนว่า คุณน่ะอุ้มเด็กไว้ใช่ไหมคะก็คือคุณน่ะอุ้มลูกไว้อย่างเงี้ยเหมือนว่าแม่มดอ่ะอุ้มเด็กน้อยไว้เนี่ยในความรักความสัมพันธ์คือเขาอ่ะเป็นเด็กน้อยใช่ไหมเช่น แต่เรารัดเขาไว้อะรัดเขาไว้คือความรักความสัมพันธ์ถ้าเราควบคุม control หรือว่าทำเขาเหมือนเด็กอะ เด็กที่แบบว่าอย่าหันหน้าออกไปนะอย่าหันหน้ามองตาฉันนะเดี๋ยวจะเป็นหินอะไรแบบนี้คือเหมือนว่าบังคับซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลังอะซึ่งไม่มีใคร happy หรือว่ามีความสุขนะคือบางทีเขาอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้นะคะในส่วนของตรงนี้นะในส่วนของตรงนี้คือแบบหรือว่ามันจะมีอีกหนึ่งกรณีคือ สมมุติว่าถ้าเขาอายุน้อยกว่าคุณอย่างนี้ใช่ไหมเกินกว่า5ปีหรืออะไรอย่างนี้ไปนะคือน้อยนะแต่ถ้ารุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยไม่ถึง5ปีเนี่ยคือยังคือเขาเรียกว่ารุ่นราวคราวเดียวกันอยู่นะคะยังไม่ได้อายุน้อยกว่านะยังไม่ได้อายุน้อยกว่ามาก ถ้าน้อยกว่าจริงๆเนี่ยคือต้อง5ปี6ปี7ปีเป็นต้นไปนะ10ปี16ปีอะไรแบบนี้คือผู้ชายอายุน้อยนะคะทีนี้ในส่วนของตรงนี้ก็คือมันจะบอกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าแม่เขาก็ได้ในครอบครัวเขาอะกีดกันไม่ให้เขามาหาเราไม่ให้เขาคบเราก็ได้หรือว่าญาติผู้ใหญ่อะไม่เห็นด้วยไม่เห็นสอดคล้องต้องกันอะไรเงี้ยในความรักความสัมพันธ์ของสองเราอะมันก็เลยทำให้เขา action ไม่ได้อะแต่ใจเขาอยากมานะเพราะมันเป็นไพ่สองถ้วยนะ แต่อันนี้คือจะเป็นพลังงานของโดยรวมนะในส่วนของตรงนี้นะคะเป็นพลังงานโดยรวมเนาะไม่ใช่ดวงของผู้หนึ่งผู้ใดนะคะในส่วนของตรงนี้นะ เอาละค่ะกองน้องชมพูจบไปนะแต่ถ้าเกิดว่ากองนี้มันก็มีพลังงานถ้วยคู่รักความรักนะเหมือนแบบในสิ่งที่ดีอะนะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะเขาก็อยาก action นะแต่มีใครไม่รู้ว่ามาบังคับเขานะคะในส่วนของตรงนี้นะ เอาละค่ะเรามาดูกองต่อไปเลยตัวนี้ก็คือเป็นเพียงดวงโดยรวมนะคะดูพลังงานโดยรวมนะอย่ายึดติดเป็นของผู้หนึ่งผู้ใดนะแต่ถ้าใครสนใจแบบเลือกกองนี้เราดูดวงส่วนตัวได้นะว่าใช่ไหมเนื้อคู่ไหมอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดจะดูเนื้อคู่อ่ะอย่าพิมพ์ถามเลยหมอแจนขอเป็น45นาทีแล้วคุยกันดีกว่ามันจะได้ความชัดเจนดีกว่านะเพราะว่าพิมพ์ตอบหมอแจนบางทีก็หมอแจนก็พิมพ์ไม่ครบถ้วนบางทีหมอแจนก็ พิมพ์ไปแล้วมันจะเป็นภาษาที่แบบ ช่วยออกมานะแล้วทีนี้หมอแจนพิมพ์อย่างนี้ปุ๊บเวลาส่งไปไปอ่านอีกทีอ้าวพิมพ์มันกลายเป็นแปลเป็นอย่างเงี้ยหมอแจนก็เลยแบบโอ้ยเอาเป็นคุยการพูดดีกว่าจะได้แม่นยำเนาะ <coughs> กองสีเขียวนะคะตัวนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะหมอแจนขอบคุณมากนะในส่วนของตัวนี้ผู้ที่เข้ามาชมนะคะคลิปของหมอแจนถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวก็คือทักไลน์มาหาหมอแจนได้ขอคนที่พร้อมโอนนะคะไม่ได้มัวว่าถามก่อนค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็ราคาเท่าไหร่คะแล้วก็รอเวลาก่อนค่ะหนูยังไม่ตัดสินใจหนูยังหาเวลาไม่ได้คือพวกนี้แบบนี้นะคะกรุณานะคะหมอแจนเน้นเลยนะย้ำนะยังไม่ต้องแอดมาค่ะเพราะคุณยังไม่ได้ตัดสินใจจะดูนะคะให้คุณตัดสินใจว่าคุณแอดปุ๊บคุณพร้อมจ่ายปั๊บคุณพร้อมโอนได้เลยคุณพร้อมที่โทรมาปุ๊บโอนปุ๊บแล้วหมอดูให้เลยหรือว่าคุณจะล็อกว่าโอเคโอนมาแล้วหมอแล้วก็วันนี้หนูจะดูกำหนดเวลานี้โอเคแล้วหมอจะล็อกคิวไว้ให้โอเคตามนี้นะเพื่อนๆที่รักบางคนก็น่ารักมากเลยอะ แอดไลน์มาเสร็จหมอแจนส่งหมายเลขบัญชีให้เขาก็โอนเงินให้เลยอะโอเคเนาะน่ารักพวกนี้นะคะต้องกราบขอบคุณจริงๆจากใจนะ เขาจะทำอะไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ deck ของกองน้องสีนี้นะสีเขียว ขอเปิดแค่9ใบนะคะในส่วนของตรงนี้นะ5ดาบ The Lover 3ถ้วย The World หนึ่งถ้วย โอ้เขาคิดถึงคุณมากเลยนะในส่วนของตรงเนี้ยคิดวนเวียนไปอยู่มาเนี่ยวนไปเวียนมาอยู่นั่นแหละมันยังมีความรักอยู่ตรงนั้นน่ะในส่วนของตรงนี้นะ อาจจะพบเจอกัน จากการไปอะไรนะ <coughs> ไปทานอาหารไปเที่ยวไป เนี่ยแต่มันเป็นความรักที่มันมีมากกว่าหนึ่งคน Two of Pentacles เห็นไหมคะคิดวนไปเวียนมา Page of Cups อยากส่งข้อความมาแต่มีการบล็อกกันปิดกั้นกันไปแล้วกำลังมโนจินตนาการ <laughs> โอเค <coughs> ขออภัยโอ้โหหมอแจนคอแห้งมากเลยเดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำแป๊บหนึ่งนะ โอ้คอแห้งมากเลยอะ <coughs> ดูดวงเยอะด้วยแล้วก็อัดคลิปเยอะด้วยนะ ทำเพื่อเพื่อนๆที่รักคนเลยนะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้หมอแจนที่ติดตามหมอแจนนะที่ช่องเพิ่งเริ่มเปิดไม่นานแต่ก็ยอด Subscriber เริ่มเยอะขึ้นทุกวันเลยนะคะ <coughs> เอาละค่ะ <coughs> ในส่วนของตรงนี้นะ ไพ่ห้าดาบ ไพ่ห้าดาบบ่งบอกถึง มีคนเดินจากเราไปอ่ะมีคนทอดทิ้งเราไปยอมแพ้ในความสัมพันธ์มีการทะเลาะเบาะแว้งกันในความสัมพันธ์มีอีโก้ใส่กันในความสัมพันธ์นะในส่วนของตรงนี้ The Lover อาจจะเป็นชาวเมถุน นะคะในส่วนของตรงนี้ The Lover นี่เป็นไพ่สองทางเลือกนะ สองทางเลือกก็คือมีคน ตัวเลือกอะตัวเลือกทางเลือกนะคะเป็นความรักที่เป็นทางเลือกตัวเลือกอาจจะยังไม่ได้ <coughs> ลงสถานะกำลังคบกันคบหาดูใจนะคะในส่วนของตรงนี้เนาะมีพลังงานไพ่สามถ้วยคนใดคนหนึ่งอาจจะคบซ้อนคนใดคนหนึ่งอาจจะ เขาเรียกยังไงอะคบกันเจอกันในงานปาร์ตี้อาจจะมีเพื่อนแนะนำให้รู้จักนะคะในวงสังคมเดียวกันในงานเดียวกันอะไรแบบนี้ The World นะคะอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาได้อาจจะเป็นคนที่ดูแบบ น่ารักน่ารักอ่ะกลมๆอวบๆอะไรหน่อยๆขาวๆอะไรแบบนี้นะคะมีพลังงานไพ่เด็ก Page of Pentacle ก็คือเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวนะคะพูดจาดีเวลายิ้มเขาจะแบบ ดูแบบหน้าเขาจะหวานๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะยิ้มแล้วแบบดูมีเสน่ห์นะคะจะเป็นคนมายื่นความสัมพันธ์ไมตรีให้คุณพลังงานของเด็กอีกแล้วนะในส่วนของตรงนี้นะ คือ Ace of Cups เนี่ยก็คือมันมีความรักความสัมพันธ์ตรงนั้นนะแต่ในส่วนของตรงนี้หมอแจนคิดว่ามันยังเป็นเพียงเหมือนการเริ่มต้นอะเหมือนการยื่นสัมพันธ์ไมตรียื่นมิตรไมตรีให้โดยที่แบบเพิ่งเริ่มคุยกันอะแล้วก็มีการอาจจะไปไปมามานะความรักความสัมพันธ์อาจจะ on on off off จบไปแล้วบางคนก็จบไปแล้วบางคนก็นะคะมีความรักนะคะมีบุคคล3คนในความสัมพันธ์นะแต่ก็คือเขาอะก็ยังคิดวนไปเวียนมาคือคิดถึงคุณนะว่าทำไมคุณถึงบล็อกเนี่ยบล็อกเขาเนี่ยเห็นไหม เป็นความพยายามที่ต้องต่อสู้กันอะแล้วก็เขาก็อยากกลับมาแบบเหมือนอยากส่งข่าวสารมาอยากกลับมาเพราะว่ามันมีไพ่นี้ทำไมหมอแจนบอกว่าเขาอยากกลับมาอันนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใดนะ อันนี้ก็คือไพ่เห็นไหมครับสองเหรียญเนี่ยคิดวนไปเวียนมาอาจจะมากลับหรืออยากจะ ตอนไม่อยู่แล้วก็อยากจะกลับมาเนี่ยอยากกลับมายื่นถ้วยยื่นความสัมพันธ์เนี่ยแต่มันมาไม่ได้อะเป็นความพยายามหรือว่าติดอะไรคืออาจจะบล็อกกันทางโซเชียลมีเดียนะอาจจะอยู่ไกลกันอะไรเงี้ยนะคะหรือเขาอาจจะติดงานหรืออะไรเงี้ยมันมี แต่เวลาเขาอยู่ไกลนะเห็นไหมคุณกับเขาอาจจะฝันถึงกันไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่แบบมีทางเลือกมากมายเยอะแยะคุณ เขาก็คิดว่าคุณมีคนอื่นเขาก็มโนไปไงคุณก็มโนไปว่าเขามีคนอื่นไหมวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยมโนขึ้นไปข้างบนมโนลงมาข้างล่างเอาก็บล็อกกันซะคือแบบอันเนี้ยก็เห็นว่า คนเนี้ย friendly มากเที่ยวดื่มกินหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าแบบเจอคนอื่นหรือว่าเขาเป็นคนหน้าตาดีมากอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ครบเครื่องเนาะ The World เงี้ยก็แบบว่า แล้วก็มี The Lover ด้วยก็คือจะเป็นคนที่เขาเรียกยังไงทรงเสน่ห์เนี่ยแล้วก็มาสัมพันธ์กับไพ่ใบนี้นะ เหมือนเขาบุคลิกที่แบบเวลาคุยแล้วใครก็แบบหลงเสน่ห์อะคำพูดและเวลายิ้มอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีเสน่ห์มากไงทีนี้ก็ทำให้เราทั้งสองคนแบบคุณก็อาจจะเป็นแบบคนสวยเลยเสน่ห์ด้วยไงแล้วก็คุณก็จินตนาการไปไงอะไรเงี้ยเขาก็จินตนาการคุณก็จินตนาการทีนี้ก็กลายเป็นว่าทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะในส่วนของตรงนี้เนาะแต่ใจเขาเหมือนอยากจะติดต่อกลับมานะมาหามารักมาส่งข้อความนะ อันนี้คือมันมีความรักอยู่ตรงนี้ยังเยอะนะอันนี้คือเป็นของเขาหมดเลยนะที่หมอแจนดูให้นะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาขยายว่า5ดาบนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะ ขอไพ่แม่มดสาวสวยนะคะ ขยายให้หน่อยค่ะ นะคะไพ่5ดาบนะ ตรงนี้เป็นดูดวงโดยรวมนะถ้าเกิดใครเลือกกองนี้ก็สามารถทักไลน์มาหาหมอแจนได้นะ 45 นาที599 บาทนะถ้าช่วงเช้านี้ถ้าโอนเงินมาเนี่ยถ้าใครดูเนี่ยวันนี้วันหยุดวันอาทิตย์นะก็คือดูได้เลยนะ ถึงไม่เกินบ่าย 3นะจะคิวยังแบบพอได้อยู่แต่ถ้าหลังจากนั้นแล้วหมอแจนคิวแน่นเอียดนะหมอบอกก่อนเลยนะคือต้องรอนะบางทีถ้าโอนเงินแล้วถ้าอยากจะดูในคืนนี้หรือวันนี้นะ เนี่ย <coughs> เห็นไหมคะมันเหมือนแบบว่าเนี่ยก็คือมันเป็นแบบว่าเป็นไพ่สามเห็นไหมคะ เป็นไพ่สามเหรียญ อาจจะทะเลาะปัญหากันในการงานนะคะการเงินนะคะแต่ในส่วนของตรงนี้คือมันก็ยังมีความรักอยู่ตรงนั้นมากเหมือนว่าช่วงกลางคืนเนี่ยนะคะคุณสองคนอาจจะเป็นคนหน้าตาดีด้วยกันทั้งคู่อาจจะมีอีโก้ใส่กันก็ได้นะคะก็ยังมีความรักอยู่ตรงนั้นนะในส่วนของตรงนี้หมอขอขยายอันนี้3ใบแล้วกันนะ เนี่ยเห็นไหมคะอันนี้เป็นไพ่สองไม้เท้าเห็นไหมคะเหมือนอันนี้เลยอะเห็นไหมคะมีการอยากติดต่อนะมีการอยากติดต่อมานะในส่วนของตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ย ต้องการที่จะติดต่อมานะโอเค กองน้องสีเขียวจบไปนะ อันนี้หมอแจนดูโดยรวมนะบางทีอาจจะตรงกับคุณมั่งอาจจะไม่ตรงบ้างนะคะในส่วนของตรงนี้นะ เอาละค่ะเรามาถึงกองสุดท้ายกันแล้วนะ กองสุดท้ายน้องดำ Universe นะคะ ขอพลังงานจากจักรวาลนะคะ เขาจะทำอะไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ ความรู้สึกของเขา อยากคุยไหมคิดถึงไหมอยากโทรไหมอยากมาหาไหมอะไรเงี้ยนะคะขอให้จักรวาลเปิดเผยความจริงให้ได้รับรู้ให้แม่นยำดุจดังตาเห็นนะคะตัวนี้เป็นการดูดวงเพียงพลังงานภาพรวมนะคะทุกคนที่เลือก น้องดำ Universe เนี่ยนะคะก็คือ เป็นดูดวงนะเป็นภาพรวมนะอย่ายึดติดเป็นของท่านนะคะให้ดูเป็นแบบว่าเป็น guideline แต่ถ้าเกิดว่ากองนี้ออกมาดีก็คือให้เรารู้สึกดีนะแต่ถ้าเกิดไม่ดีก็คือให้ปล่อยมันทิ้งไปนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันดีแล้วอย่างเงี้ยโอเคเพราะว่ามันเป็นดูดวงภาพรวมเนาะหมอแจนก็ไม่สามารถฟันธงได้หรอกว่าเหตุการณ์ของตัวคุณอาจจะเกิดหรือเปล่านะแต่ยังไงก็คือถ้ามันดีหรือไม่ดีหรืออะไรยังไงก็คือ มาดูดวงส่วนตัวดีกว่านะจะส่วนในส่วนนี้นะ ขอ9ใบนะคะ Wheel of Fortune 9ไม้เท้า เนี่ยคนละสำรับนะดูสิ เห็นไหม9ไม้เท้าก็มีเหมือนกัน Page of Cup แล้วก็ The Fool แล้วก็8เหรียญ6ดาบ Hermit อันนี้อาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกล อาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงอารมณ์แปรเปลี่ยนได้เร็วมีพลังงานของเด็กมีพลังงานของการคบกันที่ การที่ยังคบกันแบบไอ้นี่นะเป็นแบบลันล้าก่อนนะเป็นคบกันแบบยังไม่ได้ลงรายละเอียดสถานะลึกนะอาจจะมีความสัมพันธ์มากกว่าเพื่อนนะแต่ไม่ใช่แฟนนะบอกก่อนเลยนะอันเนี้ย โอเค อันนี้นะคะ Wheel of Fortune คือมันเหมือนว่าเป็นกงล้อแห่งโชคชะตานะวันเวลานำพาเหมือนเป็นพรหมลิขิตนะให้คุณมาเจอกับเขาแล้วก็รู้สึกดีนะแต่ความรักของ Wheel of Fortune อันนี้ก็คือความสัมพันธ์เราไปถึงไอ้นี่แล้วนะไปถึงแบบมี something อะไรแล้วนะแต่คือเขายังไม่ได้ลงรายละเอียดนะว่าจะยังไม่ได้ plan ในอนาคตนะเขาทำแค่ปัจจุบันนะเข้าใจนะคะทีนี้ในส่วนของตรงนี้เหมือนว่าพรหมลิขิตพอเรามาเจอกันปุ๊บเนี่ยเราก็ไปเรื่อยๆเขาก็ไปเรื่อยๆนะเหมือนต่างคนต่าง happy อยู่ณขณะนั้นเหมือนว่าเขาอยู่ต่างประเทศใช่ไหมเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างจังหวัดอย่างเงี้ยแล้วเรามาพบเจอกันหรือนัดเจอกันทางออนไลน์โซเชียลอะไรเงี้ยก็ได้ ทีนี้เมื่อเราเจอกันปุ๊บใช่ไหมโอเคเราก็ไปเที่ยวไหนเที่ยวไหนมีความสุขไปวันๆแต่ไม่ได้ถามว่าอนาคต ฉันตอนนี้ฉันเป็นแฟนคุณยังไม่ได้คุยกันถึงตอนนั้นนะยังไม่ได้คุยนะเมื่อวันจากกันไปนะคุณทำยังไงทีนี้เพราะว่ามันยังเป็นเพราะว่าที่หมอแจนตอบว่ายังลันล้าเพราะว่าเนี่ยมันมีไพ่ The Fool ขึ้นมาด้วยเพราะว่า The Fool เนี่ยคือทำอะไรอ่ะก็คือทำไปเรื่อยๆมีความสุขไปวันๆเป็นคนที่คบใครแบบไม่ได้ลงลึกนะไม่ได้ลงรายละเอียดเพราะเขายังไม่ต้องการผูกมัดกับใครนะคะเข้าใจนะคะคุณผู้หญิงทั้งหลายนะ ทีนี้ในส่วนของตรงนี้ ไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยก็คือทำยังไงอะแต่คุณน่ะก็ยังไม่เปิดใจรับใครเลยนะเมื่อเขาจากไปเมื่อเขาเดินไปใช่ไหมไพ่เก้าไม้เท้าก็คือยังยึดติดนะยังยึดติดกับเขายังรอเขาอยู่ถึงแม้มีใครเข้ามาเยอะแยะมากมายเราก็ไม่นี่นะเราก็ไม่เปิดใจนะและอีกอย่างหนึ่งบางครั้งนะความสัมพันธ์ที่มันหนักมันเหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยเรา ก็ยังไม่เปิดใจอาจจะมีคนเข้ามา อาจจะมีพลังงานไพ่ของเด็กเนี่ยนะคะ เข้ามายื่นความสัมพันธ์ให้เรานะคะหรือว่าเขาคนนั้นก็ได้อาจจะเป็นคนที่ถ้าจะเป็นผู้ใหญ่แต่ก็จะนิสัยเด็กๆหรือนิสัยแบบไพ่ใบนี้คือเป็นเด็กที่เข้ามานะเข้ามาแบบฉาบฉวยนะแบบชั่วครั้งชั่วคราวนะคือไม่ได้นานเกินนะบางคนคบกัน3เดือนไม่เกิน6เดือนด้วยซ้ำแล้วก็จากกันไปเลยนะ ในส่วนของตรงนี้คือมีการมายื่นแต่ความรู้สึกดีอ่ะของทั้งสองฝ่ายมีแต่ยังไม่ได้ลงลึกรายละเอียดว่าคบเป็นแฟนนะแต่ในส่วนตรงนี้นะคะไพ่ The Fool เห็นไหมเนี่ยแล้วเขาก็เดินจากไปเห็นไหมคะสังเกตไพ่หันหน้าออกไปทางนี้เห็นไหมคะเขาเดินจากไปนะแล้วคุณทำยังไงคุณคิดว่าอยากจะรอตรงนี้แล้วก็8เหรียญเนี่ยหมายถึงว่า8เหรียญคือในระดับพัฒนาความสัมพันธ์แล้วเพราะว่าคนมีประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยเห็นไหมคะทำเหรียญเนี่ยคุณอยากจะพัฒนาจากคนที่เป็น The Fool คุณอยากจะให้เขามาพัฒนาความสัมพันธ์คุณคิดว่าเป็นไปได้ไหมในส่วนของตรงนี้เนี่ยเขาเดินจากไปเขาอาจจะอยู่ต่างประเทศเขาอาจจะอยู่ต่างจังหวัดแล้วมีการเดินออกไปแล้วเนี่ย อันนี้คือเป็นไพ่ที่เดินออกจากไปนะคะอย่างยาวนานนะคือแบบ เหมือนว่าวันเวลาทำอะไรไม่ได้ถ้าเราเศร้าเสียใจอยู่ตอนนี้คือเราทำอะไรไม่ได้ค่ะก็คือเหมือนว่าเดินจากไปแล้วใช้เป็นเวลาเยียวยาหัวใจตัวเราเองแค่นั้นเอง ไพ่ The Hermit ก็คือเขาก็กลับมาอยู่กับตัวเองเหมือนเป็นคนโลกส่วนตัวสูงเนี่ยนะอาจจะเป็นพลังงานชาวราศีกันคนเก็บกดคนโลกส่วนตัวสูงคนอารมณ์ติดหรือว่าเขาอาจอยากจะแบบอยู่เงียบๆไม่อยากคิดเรื่องนี้แล้วนะคะแล้วก็อาจจะมาคิดว่าในสถานะความสัมพันธ์เนี่ยทั้งมันอยู่ไกลกันทั้งมันอะไรที่หนักเหนื่อยเนี่ยเขาก็เลยไม่อยากลงรายละเอียดนะเห็นไหมคะหนักหรืออาจจะทำงานหนักเพื่อโฟกัสเงินก็ได้นะคะในส่วนตัวนี้เขาแบกไม้ไป10อันเนี่ยแล้วเขาก็อยู่เงียบๆแต่ในส่วนตรงนี้เขาก็หวังลึกๆนะว่าเขาอยากกลับมาเพราะว่า คืออันเนี้ย The Wheel of Fortune กับ The Fool มันไม่มีความแน่นอนนะมันอาจจะกลับมาได้นะเพราะว่าหมอไม่ได้ตีว่าไม่กลับนะอันนี้คือเขาอาจจะอยากจะส่งข้อความมาเพราะว่ามันมีไพ่ใบนี้เห็นไหมหรืออาจจะอยากเดินทางมาหาเราเขาจากไปแล้วก็จริงแต่เขาอาจอยากเดินทางมาแต่ทำงานเก็บเงินก่อนและตอนนี้เขาอยากอยู่เหงาๆเงียบๆก่อนนะคะในส่วนของตรงนี้สุดท้ายนี่ Temperance นี่คือเหมือนว่าจากไปก็จะกลับมานะคะเนี่ยคือมันมีการเปลี่ยนแปลงแต่ยังไม่ได้แน่ใจนะคะเพราะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเราเอาคือมันเหมือนว่าถ้าเป็นพรหมลิขิตที่กลับให้เรากลับมาเจอกันเราก็ได้กลับมาเจอกันนะในส่วนของตรงนี้นะ เอาละค่ะเดี๋ยวหมอแจนจะมาขยายไพ่อันหนึ่งนะ ว่ามันคืออะไรนะ ขอขยาย Wheel of Fortune นะ ในส่วนของตรงนี้ Wheel of Fortune ถ้าใครได้ไพ่ใบนี้เขาอาจจะแบบว่า <coughs> เป็นคนค้าขายที่ดินนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เดินทางตลอดเวลานะ หรืออาจจะทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ดินนะคะ คอนโดบ้านเช่าอะไรแบบนี้ได้ด้วย หรืออาจจะมีภารกิจที่เขาต้องไปจัดการเรื่องที่ดินเรื่องสมบัติเรื่องครอบครัวอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะ แต่มันยังเป็นพลังงานของการวนไปนะ ยังไม่ได้ลงหลักปักฐานกับคุณนะ ในส่วนของตรงนี้นะ และยิ่งมี The Fool เนี่ยก็คือยิ่งไอ้นี่เลยนะคะ ยิ่งแบบยิ่งการันตีเลยว่าเขายังหลั่นล้ากับคุณอยู่นะ เหมือนคบกันแบบ เขาเรียกยังไงอะ ไม่ได้ผูกมัดอะไม่ได้ยึดติดโอเค แต่อาจจะมีความรู้สึกดีอยู่ในนั้นด้วย แต่ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย Wheel of Fortune กับ Temperance เนี่ย มันอาจเปลี่ยนแปลงจากเป็นความรักที่ไม่ชัดเจนเป็นความรักที่ความสัมพันธ์ชั่วคราว ชั่วคราวค้างคืนอะไรแบบนี้ก็อาจจะกลายมาเป็นอันนี้ได้นะ แต่คือมันอยู่ที่โชคชะตาและพรหมลิขิตอีกทีหนึ่งนะตรงนั้น ในส่วนนี้เป็นดูดวงโดยรวม ถ้าคนอยากดูแบบชัดเจนคือดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่รักเพื่อนๆทั้งหลาย ไพ่ใบนี้เขาอาจจะ <coughs> อันนี้แม่หมอ ขยายมาแล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่10เหรียญนะเขาอาจจะไปอยู่ที่ครอบครัวเขากลับไปอยู่กับครอบครัว หรือว่าอาจจะไปขายเกี่ยวกับที่ดินที่บ้านอะไรก็ได้เพราะมันขึ้นมารูปบ้านใช่ไหมอันนี้เห็นไหมคะมีการยื้อแย่งเนี่ย2เหรียญเห็นไหมคะก็คือคิดไปวนมาว่าเอ๊ะเราจะกลับมาไหมหรือไม่กลับมานะอาจจะไปเคลียร์ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งกับที่บ้านเขานะในส่วนของตรงนี้นะคะคือเขา หมอแจนจะตีเลยว่าเขาก็อยากจะดูคุณเหมือนกันว่าคุณมีจิตใจหนักแน่นพอไหมที่จะเขาก็ลองของนะว่าคุณจะรอเขาไหมหรือว่าคุณจะไม่รอเขานะเขาก็อยากจะดูใจคุณตรงนี้นะในส่วนของตรงนี้นะโอเค นะคะอันนี้คือเป็นการดูดวงภาพรวมนะอย่ายึดติดว่าเป็นของผู้หนึ่งผู้ใดนะคะในส่วนของตรงนี้นะถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกองนี้ทักมาเลยนะมีส่วนเหมือนว่าเขาก็ลองใจว่าเอ๊ะคุณจะรอเขาไหวไหมเหมือนกันลองใจนะว่า ถ้าฉันจากไปเธอจะมีคนอื่นไหมอะไรแบบนี้ดูดีอ่ะ <laughs> โอเคขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้า